ผมเนี่ยนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับบางคนวันนี้เราพูดถึงในเรื่องของเชิงการแพทย์เชิงของสุขภาพเพราะนี่อาจจะมีคำว่านกเขาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นการทะลึ่งนะครับอันนี้จะขออนุญาตไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตื่นนอนตอนเช้าผมเนี่ยนกเขาไม่ขันเลย นะครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสัญญาณที่ไม่ดี สัญญาณที่ไม่ดียังไงถ้าร่างกายของผู้ชาย เริ่มมีปัญหาเริ่มไม่แข็งแรง ตื่นเช้าตอนเช้าเลยนะนกเขาเราจะไม่แข็งมันจะเขาเรียกว่ามันจะไม่ตั้งตรงมันจะไม่แข็งนะครับ แต่ถ้าสุขภาพดีผู้ชายคนนั้นสุขภาพดี นกเขาเขาจะแข็งตั้งชี้เดเลยในตอนเช้าหรือก่อนตื่นนอนทุกวัน เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นสัญญาณบ่งบอกได้ด้วยว่านะครับเรามีสุขภาพยังไงสำหรับคนที่มีสามีและเรา อยากรู้ว่าสามีเราสุขภาพร่างกายเป็นยังไงตื่นเช้าลองสังเกตเขาดูครับว่านกเขาเขาเป็นยังไง นะฮะถ้าไม่แข็งหรือไม่ขันเนี่ยจริงๆเราก็จะต้องดูแลร่างสุขภาพร่างกายของเขาเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะฮะ มันจะเกิดอะไรรู้ไหมครับ จริงๆร่างกายเราก่อนที่มันจะเป็นโรค ไม่ว่ามันจะเป็นโรคอะไรก็ตามมันจะมีสัญญาณเตือนเราก่อน เพียงแต่เราจะรู้หรือไม่รู้ เราจะสนใจหรือไม่สนใจครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะทุกคนอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราเล่าวันนี้นะผมบอกเลยดีมากๆผมสรุปให้ชัดเจนฟังเข้าใจง่ายที่สุดละ นะครับฟังเข้าใจง่ายที่สุดละ อย่างที่ผมบอกครับสัญญาณที่ร่างกายมันแสดงออกมาถ้าเรารู้นะครับและเราจับประเด็นได้เราจับสัญญาณนี้ได้นะ และเรารีบแก้ไข เรารีบแก้ไขครับจบครับ ผ่านไป5ปี10ปีเราจะไม่ล้มป่วยนี่เรื่องจริง เราเคยเจอไหมฮะ คนที่อายุ70ปี80ปี แต่ร่างกายเขาแข็งแรงมาก เขาไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บในร่างกายของเขาเลย นะครับ เราอยากรู้ไหมฮะว่าอายุ70ปี80ปีทำไมเขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลย แสดงว่า ในช่วงวัยหนุ่มในช่วงวัยกลางคน ของคนกลุ่มนี้เขาจะต้องดูแลร่างกายของเขาเป็นอย่างดี นะครับเพราะวันนี้นะฮะเรามาศึกษากันและเราจะได้หาทางป้องกัน พอเราอายุ60ปี70ปีเราจะไม่มีปัญหาที่ผู้ชายทุกคนต้องเป็น สิ่งที่ผู้ชายทุกคนต้องเจอ และต้องเป็นด้วย คืออะไรครับมีอยู่3โรคครับ มีอยู่3โรคนี้ที่ผู้ชายทุกคนต้องเป็นและต้องเจอ แต่เราจะมีโอกาสสูงต่ำเนี่ย ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งโรคที่1ครับคือนกเขาไม่ขันอันนี้เจอทุกคนครับจะมาเร็วมาช้าแค่นั้นเอง นกเขาไม่ขันหรือ Erectile Dysfunction โรค ED นะครับโรคนี้นะครับมันจะสัมพันธ์กับอะไรมันจะสัมพันธ์กับสุขภาพร่างกายของเขาโดยตรงเลยเหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้าร่างกายเราอ่อนแอร่างกายเราไม่แข็งแรงเรามีปัญหารุมเร้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอกินอาหารที่มีประโยชน์ เชื่อผมฮะไม่ต้องรอถึง60หรอก40 45เราก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับแบบผม 40ผมเริ่มมีปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขันแล้วครับอารมณ์ทางเพศผมแทบจะไม่มีแล้วฮะ แต่วันนี้ผมจัดการปัญหานี้ได้เพราะผมจับสัญญาณที่ร่างกาย บ่งบอกให้ผมรู้ตัวผมจับสัญญาณนั้นได้ผมก็เลยรีบจัดการ ดูแลแก้ไขมันซะปัจจุบันปัญหานี้ของผมหายไปเรียบร้อยแล้วฮะทุกเช้าตื่นนอนมาปุ๊บผมแข็งเดเลย มันกำลังบ่งบอกว่าสุขภาพร่างกายผม กลับขึ้นมาดีแล้วครับ ดร.อาร์มนะครับ สุขภาพดีทุกเช้าเลยจนแฟนดร.อาร์มนะครับต้องบอกเลยว่า PX ต้องให้พี่อาร์มกินต่อเนื่อง นะครับคือแฟนดร.อาร์มชอบมากและบังคับให้ดร.อาร์มกินทุกวันครับนี่ครับนี่คือสินค้าที่ใช้และเห็นผลได้อย่างแท้จริงเลยนะครับ นี่คือปัญหาเรื่องนกเขาไม่ขัน นะฮะอันที่สองครับ ต่อมลูกหมากโตโรคต่อมลูกหมากโตที่ผู้ชายทุกคนต้องเจอเหมือนกัน แต่โรคนี้นะฮะ มันจะเจอมากๆนะครับมากๆเลยสำหรับผู้ชายที่อายุ50ปีขึ้นไป ประมาณว่าพอเราอายุ50ปีปุ๊บเราจะมีโอกาสเจอโรคนี้ 50% โอ้โหครึ่งๆเลยนะครับ และพอเราอายุ60ปีเมื่อไหร่เราจะมีโอกาสเป็นโรคนี้ 70% เลย และพออายุ80เมื่อไหร่90กว่าเปอร์เซ็นต์ 95% ขึ้นไปเลยครับแสดงว่ามันเป็นทุกคน และที่สำคัญครับความน่ากลัวความร้ายแรงของต่อมลูกหมากโตมันจะเหนี่ยวนำส่งผลทำให้เราเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากได้ในอนาคตครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีสถิติออกมาชัดเจนครับ คนที่มีภาวะนกเขาไม่ขัน นะฮะ ยังไงยังไงเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อมลูกหมากโตตามมาแน่นอน และคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตคู่กับนกเขาไม่ขันยังไงยังไงมีโอกาสผมใช้คำว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก โอ้โห พอพูดถึงมะเร็งปุ๊บผู้ชายอยากเป็นไหมฮะ ไม่อยากและผมมีสถิติอันนึง สถิติอันนี้ที่ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้ฟังและตกใจมากแน่นอนครับ ผู้ชายคนไหนที่นกเขาไม่ขันและเหนี่ยวนำให้เกิดต่อมลูกหมากโต ซึ่งมีโอกาสเป็นสูงมากและคนที่เป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยเชื่อไหมครับบวกกับอายุ50ปีขึ้นไป อายุ50ปีขึ้นไปและเป็นต่อมลูกหมากโตด้วย จะมีโอกาสถึง 90% เลยนะฮะจะมีโอกาสสูงเลยนะฮะไม่ใช่เอาโทษทีครับโทษที จะมีโอกาสเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องหาทางป้องกัน